Jai Bholenath ทำไมชาวฮินดูถึงถวายใบมะตูมแด่มหาเทพศิวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อใบมะตูมนะฮะบิลวาหรือใบเบลนะครับ ใบมะตูมนี้ตามคติความเชื่อการถวายแด่องค์พระศิวะนั้นหนึ่งคือเปรียบเสมือนตัวแทนขององค์ตรีมูรตินั่นเองนะครับ นั่นก็คือพระศิวะ พระพรหมและพระวิษณุนั่นเองครับ สอง เปรียบเสมือนตรีกุณัสซึ่งมีคุณสมบัตินั่นก็คือสัตวะ ราจัส และตมัสครับ สาม เปรียบเสมือนอาวุธของพระองค์นั่นก็คือตรีศูลนะครับ สี่ เปรียบเสมือนดวงตาของพระองค์ทั้งสามครับ ถวายใบมะตูมกี่ใบดีแด่องค์ศิวะเทพนะครับ จะถวายสามใบนะครับ หรือสิบเอ็ดใบก็ได้นะครับ แต่อย่างที่ว่านะครับว่าองค์พระศิวะนั้นจะดูความตั้งใจและดูภักติจากความศรัทธา เพราะฉะนั้นแล้วเรามีใบมะตูมเพียงใบเดียว หรือไม่มีเลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำบูชาและเข้าถึงพระองค์ได้ง่ายเช่นกัน เพียงแค่สวดโอมนมชิวายะนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมมาแชร์ว่าทำไมมีความหมายอย่างไรในการถวายใบมะตูม หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถทำบูชาพระองค์ด้วยความสุขและเข้าถึงพระองค์ได้เช่นกันนะครับ ขอให้บูชาองค์พระศิวะ องค์เทพฮินดูนั้นอย่างมีความสุข ฮาราฮารามหาเดฟ ผม Master Best อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ